بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا <coughs> من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิต อยู่บนโลกดุนยานี้ ผู้ศรัทธาทุกคน จะต้องตระหนัก และก็จะต้องรับรู้ ว่าเรา มีอีกโลกหนึ่งที่เราจะกลับ และโลกที่เราจะกลับนั้น เป็นโลกที่ ไม่มีวันตายอีกแล้ว เมื่อเราและท่านทั้งหลาย ได้คิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไร กับโลกที่เราอยู่ คนละประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งก็น้อยมาก และ เป็นโลกที่เรา ทุกคน จะต้องตระหนัก แล้วก็จะต้องรับรู้ว่า สิ่งที่ จะเป็นประโยชน์กับเราในวันอาคิเราะห์นั้น ก็คือสิ่งที่เรา ได้สะสมไว้ บนโลกดุนยานี้เท่านั้น อะไรที่เราจะต้องสะสมไว้ และเมื่อจบชีวิตแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายินดี ต่อบ่าว ก็คือ ปฏิบัติศาสนา ตาม แบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ทุกคน มนุษย์ที่ฉลาดนั้น การที่เขาจะต้องคิด ว่า อิซาวุดิอะ ฟีฮิกอบริฮิ วะอาดัต รุฮะฮูอิลายะซะดิฮิ วะอาตาฮุนมาลากานิยัสอาลานิ มัรร็อบบุกะ วะมันดีนุกะวะมันนบียุกะ ในเมื่อวิญญาณกลับไปสู่ร่างแล้วเนี่ย มลาอิกัต สองท่านมาถามเรา ว่ามัรร็อบบุกะใคร คือพระเจ้าของท่าน วะมัดดีนุกะวะมาดีนุกะ ท่านอยู่ศาสนาอะไร วะมันนบียุกะใครเป็นนบีของท่านเท่านี้แหละ พี่น้อง ถามอยู่เท่านี้เอง และทุกวันนี้น่ะ เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานั้นน่ะ เราปฏิบัติ สามสิ่งที่ มาลิกัตจะถามเราเนี่ย ชัดเจนไหม อะกีดะห์เราถูกต้องไหม พี่น้อง ฮัลยุซับบิตุฮุลลอฮุบิลกอลิซาบิต ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะให้เรามั่นอยู่ กับคำพูด ที่เรา เคยมั่นอยู่บนโลกดุนยานี้ไหม ถ้าโลกดุนยานี้ ยังลูกผีลูกคนอยู่แล้วแล้วก็คงยาก ในการที่จะไปตอบ ต่อหน้ามุงกรนวะนะกีรน คำตอบคำถามสามอย่างนี้ นะครับถ้าคนที่เป็นผู้ศรัทธาล่ะ ร็อบบีอัลลอฮ์ พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์ วะดีนีอันอิสลาม และศาสนาของฉันก็คือศาสนาอิสลาม วะนบียีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีของฉัน คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือคนที่เตรียมพร้อม ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ คำว่าเตรียมพร้อมนั้นก็คือว่า ฟลาตะกุรอนนะกุมุลฮายาตุดดุนยา ชีวิตในโลกดุนยานี้ ไม่ได้หลอกลวงเขาเลย และการหลอกลวงต่างๆในดุนยานี้ก็หลอกลวงเขาไม่ได้ อะไรล่ะครับ ท่านอิบนุอับบาสบอกว่า กูรูดคืออะไร สิ่งหลอกลวงต่างๆนั้นคืออะไร ฮุวะชัยฏอน เพราะชัยฏอน มันอยู่ในเส้นเลือดของเรา วัสไซตอวัสยาตีนุกะซีรอตุน ชัยฏอนนั้น มากมายเหลือเกิน ฟัลกุรูรุบิลมาลิชัยฏอนุน การหลอกลวงต่างๆทรัพย์ ก็คือชัยฏอนตัวใหญ่ วัลกุรูรบิลอิลมิชัยฏอนุน และการหลอกลวงต่างๆด้วยกับความรู้ที่มี คิดว่าเรานั้น แจ๋ว ชัยฏอนุนชัยฏอนเหมือนกัน วัลกุรูรุบิลอุมริชัยฏอนุน การหลอกลวงในเรื่องของอายุไข ตระกูลของเรานี่ แปดสิบขึ้นไปถึงร้อย เราเพิ่งจะห้าสิบเอง อยู่ไปเรื่อยๆเพลินๆไปก่อน พี่น้อง ที่เรา ไม่รู้วันตายเดือนตายปีตายเนี่ย เป็นเนียมัตอันใหญ่หลวง ทำไมล่ะครับ เราจะได้มีชีวิตในดุนยาในสภาพที่ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาทุกเสี้ยวของวินาที วัลกุรูรุบิลกูวะติชัยฏอนุน อำนาจที่มี ถือว่าไม่มีใครที่จะเหนือเราได้ ไม่มีใครที่กระแก่งเหนือเราได้อันนี้ก็คือชัยฏอนเหมือนกันหลอกลวงเรา วันกุรูรุบิสซุลตานิชัยฏอนุน อำนาจบาดใหญ่ที่มีอยู่ในดุนยานี้ ที่หลอกลวงเจ้าสามารถข่มเหงคนอื่นได้อะไรก็ได้ นั่นคือชัยฏอนอันใหญ่หลวง วะอันซาอิดบินยูเบร จากท่านซาอิดบินยูเบรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อัลกุรูรุบิลลาฮ์อายะตะมา ดีอัลรยุลฟิลมะซียะห์ การหลอกลวงต่างๆในเรื่องของอัลลอฮ์นั้น คือยืดชายคนหนึ่งได้ยืดเวลาในการทรยศต่อพระผู้เป็นเจ้า วยะตะมันนาอัลลอฮิลมักฟิเราะห์ และ พี่น้องครับ เขาหวังว่า ทั้งๆที่เขาอยู่ในสภาพที่ทรยศต่ออัลลอฮ์นั้น เขาหวังว่าอัลลอฮ์ คงให้การปลอดภัยในวันที่เขากลับไปสู่หลุมศพ มีเยอะไหมครับคนเหล่านี้ ยืดเวลาในการทรยศต่ออัลลอฮ์ ยืดเวลาในการที่จะ ทิ้งละหมาดเรื่อยๆไป ยืดเวลาในการที่จะทำดีเรื่อยๆไปไม่เอาพี่น้องครับและทั้งๆที่เขาอยู่ในสภาพเช่นนั้น เขาคิดว่าเขาตายแล้วเขาปลอดภัย พี่น้องครับ วัลลซียะซิมุมินกุลลิกุรูริน ตักวัลลอฮ์วะตะซัวรุลอาคิเราะห์ ผู้ซึ่งที่ พี่น้องครับ ผู้ซึ่งที่เขาอะไรนะครับ ห่างเหิน จากทุกๆการหลอกลวง ด้วยการที่เขามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ นั่นก็คือเขามโนภาพเรื่องราวของอาคิเราะห์ได้ นะเขาห่างเหลือเกินจากสิ่งที่ จะทำให้เขาทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขามีความยำเกรงและก็มโนภาพในเรื่องราวของอาคิเราะห์ได้ นั่นแหละครับบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลาย ได้ตระหนักอย่างนี้แล้วเนี่ย แน่นอนครับ การดำเนินชีวิตของเรา ก็จะเป็นการดำเนินชีวิตที่อัลลอฮ์รอที่จะต้อนรับ บ่าวคนนี้ ฉะนั้น วะลียุฟักกิรันอินซานุไอดอน ฟีญะลีซิฮีฟีกอบริฮี และเพื่อที่มนุษย์ตนนั้นเขาจะได้คิดเขาจะได้พิจารณาอีก นะครับฟีญะลีซิฮีฟีกอบริฮี ใน อะไรครับที่อยู่ที่นอนที่นั่งของเขาในกุโบร์ เขาต้องคิดให้ได้ ฮัลอามิลาซอลิฮันฟายะตี ยูฮูอามาลูฮูฟีซูเราะตินรอยุลินฮุสนิลวัจญิฮุสนิสซิยาบ ว่า อามันของซอแลของเขานั้นน่ะ อามันนั้นน่ะ จะมาในรูปแบบของชายที่มีรูปร่างใบหน้าสวยสดงดงามเสื้อผ้าอาภรณ์สะอาดและก็หอมกลิ่นในกุโบร์นั้นฟายากูลูละฮู และเขาก็ จะร้อง เรียก จะกล่าวว่าอับซิรูจงรับข่าวดีเถิด บิลบิลลาซียะซุรุกะซึ่งเป็นข่าวดีที่จะทำให้ท่านนั้นปลื้มปิติยินดี ได้บอกกับคนตาย ฮาซาเยามุกัลลซีกุน ตะตูอัตนี่คือวันซึ่งที่ท่าน ได้เคยถูกสัญญาเอาไว้ อามันจะบอกกับคนที่อยู่ในกุโบร์คือตัวเราที่ตาย อานาอามาลุกะซอและ ฉันนี่แหละครับคืออามันที่ซอและ ฟาตัสตากุนับซุฮู อิลานาอีมิน และ จิตใจของคนตาย ที่ฟื้นมาแล้วพร้อมด้วยกับอามัน ที่ตากายมาเป็น ชายรูปร่างหล่อเหลาสวยสดงดงามกลิ่นหอมกุ่น ก็อยาก นะครับไอเนี้ยมัดอันยิ่งใหญ่อันนี้และความผาสุกอันยิ่งใหญ่อันนี้ ฟายากูลุ ชายคนนั้นก็กล่าวว่าร็อบบิ อากิมิสซาอะ โอ้พระเจ้าของข้าพเจ้า ขอพระองค์จง ให้วันกิยามัตเกิดขึ้นเถิด ฮัตตาอัรจิอาอิลาอะฮลีวะมาลี จนกว่าฉันจะจนกระทั่งฉันจะได้กลับไปหาครอบครัวของฉัน และทรัพย์สมบัติของฉัน นี่ใครครับพี่น้องนี่คือ บุคคลที่ เขาเหนื่อย ในโลกดุนยานี้ เหนื่อยเพื่อ ที่จะแสวงหาความสุขในวันอาคิเราะห์ จะกลับไปหาครอบครัวของเขาและทรัพย์สมบัติของเขา ตอนเรามี ทรัพย์สมบัติแล้วก็ลูกหลานเนี่ย เราให้เขาได้รู้ในเรื่องราวที่เป็นอิสลามหรือไม่ นี่คือคำถาม และทรัพย์สมบัติที่เรามีนั้นน่ะ เราได้ให้ประโยชน์กับเราคือจ่ายไปในทางของอัลลอฮ์และให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาหรือเปล่า พี่น้อง อินนัลมาลัลลซีบัยนะไอดีนามาลุลลอฮ์ พี่น้องจำให้ดีนะครับ แท้ที่จริงทรัพย์ที่อยู่ในมือของเรานั้นน่ะเป็นทรัพย์ของอัลลอฮ์ ฟะกุลลุมาฟิลเกานิมิลคอลกิฮีวะญะมีอิมาฟีฮิมิลมุลกิฮี ทุกสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยานี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อำนาจก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว ดังนั้น อัลลอฮ์จึงได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อาลาอิมรอนเพื่อจะให้บ่าวของพระองค์ได้คิด ใน อายะห์ที่ แปดสิบเก้าสุเราะห์อาลาอิมรอน อะไรครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะลิลลาฮิ มุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์ วัลลอฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีร พี่น้องครับเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลย ฟ้าเจ็ดชั้นและแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้น วัลลอฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์นั้น มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้ในขณะที่เรา มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เวลาประกอบอาชีพ ได้ริซกีที่ฮาลาลมา พี่น้องครับ เราให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอยืมหรือเปล่า เราให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ขอยืมหรือเปล่า ขอยืมหน้าที่นี้ ก็คือ ให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนา ให้กับองค์กรที่ดูแลเด็กกำพร้าและหญิงม่าย พี่น้อง และเราก็จึงได้กล่าวคำเมื่อกี้ได้ พอได้รับเนี่ยมัดที่ใหญ่แล้วนี่เขาบอกว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ให้ เกิดวันกิยามะห์เร็วๆฉันจะได้ไปพบครอบครัวของฉัน และทรัพย์สมบัติของฉันที่ฉันบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ ดังนั้น พี่น้องครับ วัลลอฮุอัซซะวะยันมินนะตุนมินฮุวะกัรมันยะอันนาวะกาลวะกาลวะกะลาอันอะลาฮะซันมานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมหาเดชานุภาพนั้นได้โปรดปรานเราได้ให้เกียรติเราและก็มอบหมายทรัพย์สมบัติอันนี้ให้เราดูแลเราใช้ไปยังไงครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์